ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป พวกเจ้าทั้งสอง ที่ได้ ขาดจากความเป็นบ่าวเป็นสาวเนี่ย ขาดจากความเป็นบ่าวเป็นสาวตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ที่ได้เป็นพ่อบ้านพ่อเฮียนเนี่ยเป็นแม่บ้านแม่เฮียนเป็นพ่อคนแม่คนตั้งแต่นี้ต่อไปให้ตั้งอกตั้งใจสร้างครอบสร้างครัวสร้างฐานะของตนให้มั่นคงถาวรให้มั่งมีเป็นดี โบราณเพิ่นว่า <coughs> ทุกข์เพิ่นบ่ว่าดี มีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลาน เฮ็ดจังไดสิห่างสิมีเฮ็ดจังไดสิ ดีสิได้ให้ก็พากันเฮ็ดกันทำเอาป่านนี้ให้เป็น ผัวแก้วเมียขวัญ เป็นผัวหักเมียแพง ผัวหาบเมียหิวผัวทอเมียพ่ายเฮ็ดจังไดมันจังสิดี โบราณเพิ่นว่า แกงเพิ่นแซ่บปลาแดกเพิ่นนัว ผัวเพิ่นดี ผัวเพิ่นดีพอเมียเพิ่นสั่ง สร้างหยัง สร้างจังไดสร้างเว้าสร้างจ่าสร้างคิดสร้างทำ สร้างคิดสร้างอ่าน ผู้แนวก็เลยเป็นคนก็เลยดี คันอยู่นำกันนี่ผัวกับเมียนี่ มันมีถ้วยกับบ่วงมันซุ่นกันอยู่เรื่อยเด้ คันอยากว่า ผัวเครียดให้เมีย ต้องตาสิผิดใจละขึ้นมากก็ให้อดเอา พ่อใหญ่ที่บอกคาถา คันเมียสิต้องสิเครียดให้ผัวก็ให้ท่องคาถาพ่อใหญ่บอกว่า
<laughs> คาถา
อมอด มหาอด อมอดมหาอดอมอดมหาอดว่ายังสี่สองสามเทีย ก็เลย เครียดก็สิเศร้า ก็เลยสิดีไปนำกันสิบ่คิดบ่เครียดนำกันจักเที่ย ตั้งแต่นี้ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบาดนี้ พ่อใหญ่สิ <coughs> ขอแถมพรให้ชัยโยสิทธิโชค ขอให้พวกหมู่เจ้าหายห่อนอยู่เย็นอย่าได้มีเข็นของอันตรายมาพา <coughs> ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ ไหลซ้อนตรงซ้อนแม่นสิมีทุกข์ร้อนสรรพสิ่งอันใดความทุกข์กายทุกข์ใจให้ลังหนีเสียเสียงไปให้หมดให้เกลี้ยงทั้งวงว่านโคตรมูเหลือแต่สุขเท่านั้นเสถียรมั่นอยู่ยืนอายุวันโนสุขขังพลัง <coughs> อายุนั่นขอให้ยืนยาวมั่นพันปีพ้นเขต วันณะใสทรงแก้งจะมีเสาเก้าหมองสุขกายพร้อมสุขใจเป็นครูพระแห้งเลือดลำจังว่างกำลังกล้ากลัวคนขอให้สมบูรณ์ด้วยพระพรไทยทั้งสี่ขอให้พวกผู้เจ้ามีสุขีมั่นเสมอมั่นเที่ยเก่าให้ได้เลี้ยงลูกเต้ายืนมั่นหมื่นปีสาธุ <laughs> แล้วนอกไปเนาะ
อืม
บ้านนี้ก็ก็ มาปลูกเอาไผ่เอาเขยตัวครับ
คือว่าดีแท้พ่อใหญ่พานเนี่ยไหมฮะ
ครับ ยังไงผูกก่อนผูกแขนก่อน
เอา ครับ เชิญในผู้เคยก่อนแล้วครับเชิญพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากันครับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็ ปู่กัญญาครับต่อครับ
ให้เหนียวออก
เอาร่วมกันเลยครับร่วมกันเลยครับวันนี้ เอาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็ปู่กัญญาเลยครับต่อเลย ครับปู่กัญญาแล้วก็ แขก ผู้ใหญ่ฝ่ายชายฝ่ายหญิงพร้อมกันเลยนะครับเริ่มมาร่วมกันเลยร่วมกันได้นี่เลยครับก็เป็นอย่าง ยกอัน มันจะได้ถืออันนี้ไว้อีกด้วยกันยก <laughs> เอาเดี๋ยว ลั่น มายกเลยยกเลย เดี๋ยวเอาถือตัวนี้ไว้เอา ถือไอ้ตัวนี้ไว้เอา เก็บตะไคร้ผูกแขนออกกับพ่อ ยกไปเลยยกไปไว้ นี่จะขยับออกมากก็ได้ขยับมากก็ได้ ขยับนิดนึงขยับนิดนึง ขยับนิดนึง ขยับออกมานิดเดียวนะครับว่าให้มันจีด ว่าเป็นยังไง สาม ครับเอา อันนี้ พ่อทองกับแม่ทองบาลีกับปูกัญญาเลยครับเริ่มปูกัญญาต่อเลย ปูกัญญา ทางสารคามนะ <laughs> โอ้ปูกัญญา ปูมันว่าปฏิเดค่าน้องขึ้นมาสันว่า <laughs> เอาอันนี้ปูกัญญาโอ้ ใส่เสียสีเดียวกันพร้อมยึดปูกัญญาแล้วปัดโต ทีมเวิร์กตัวนี้
เอาเลยครับ
เอาญาติผู้ใหญ่ครับมาเลยครับพร้อมกันเลยทั้งฝ่ายหญิง และฝ่ายชายนะครับฝ่ายหญิงฝ่ายชายมาเลยครับผูกร่วมกันเลย ครับได้เมาน้ำผมนี่อะไรได้บ่มี ได้ผูกแขนน่ะ มาเลยครับเยี่ยมมาเลยครับ มาเลยครับฝ่ายใดก็ได้ครับก็เป็นยังครับฝ่ายใดก็ได้ครับมาเลยครับมาเลย เอาไว้น้ำกันนี่ละบ่ได้นับแข่งกันดอกมือนี้